อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะคาบเรียนออนไลน์รายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นป.2 มาพบเจอกับคุณครูกะไซเหมือนเดิมเลยนะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าบทเรียนของเราในวันนี้นะคะ เพื่อเป็นความบารอกัตต่อการเรียนการสอนของเราทุกๆ ครั้งนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านดูอากันพร้อมๆ กันก่อน بسم الله الرحمن الرحيم رب زدني علما وارزقني فهما آمين ค่ะสำหรับเนื้อหาในวันนี้ที่เราจะเรียนกันนะคะ วันนี้เราก็จะขึ้นในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ เรื่องการสืบพันธุ์ของพืชนั่นเองนะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะหยิบหนังสือวิทยาศาสตร์นะคะ แล้วก็ให้นักเรียนเปิดไปยังหน้าที่ 55 และมาฟังคำอธิบายพร้อมๆ กับคุณครูนะคะ ค่ะวัฏจักรชีวิตของพืชดอกนะคะ ก่อนอื่นเราต้องทราบก่อนว่าพืชโดยทั่วไปเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทด้วยกันนะคะ ได้แก่พืชไม่มีดอกและพืชดอกนั่นเองนะคะ ซึ่งดอกของพืชจะเป็นส่วนประกอบที่สำคัญในการสืบพันธุ์ของพืชนั่นเอง ทีนี้เพื่อให้นักเรียนเกิดความเข้าใจในเนื้อหาการสอนมากยิ่งขึ้น นักเรียนสังเกตดูภาพตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแผนภาพวัฏจักรชีวิตของพืชดอกโดยจะเป็นพืชที่เราเรียกว่าต้นมะม่วงนั่นเองนะคะแรกเดิมก็จะเป็นอะไรเอ่ยคะ เป็นเมล็ดก่อนใช่ไหมคะ แล้วก็มาเป็นยังต้นอ่อน หลังจากต้นอ่อนก็จะเป็นตัวต้นโตเต็มวัยและไปเป็นดอกและไปเป็นผลนั่นเองนะคะต่อไปเพื่อให้นักเรียนเกิดความเข้าใจในเนื้อหามากขึ้น คุณครูก็จะมีวิดีโอนะคะ ให้นักเรียนศึกษาพร้อมๆกัน ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ
พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ป.2 วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
วัฏจักรชีวิตของพืชดอก วัฏจักรหมายถึง ช่วงเวลาของเหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นและดำเนินติดต่อกันไปจนจบ และมาพบที่จุดเริ่มต้นอีก พืชดอก เมื่อเจริญเติบโตและมีดอก ดอกจะมีการสืบพันธุ์เปลี่ยนแปลงไปเป็นผล ภายในผลมีเมล็ด เมื่อเมล็ดงอก ต้นอ่อนที่อยู่ภายในเมล็ดจะเจริญเติบโตเป็นพืชต้นใหม่ พืชต้นใหม่จะเจริญเติบโตออกดอก เพื่อสืบพันธุ์มีผลต่อไปได้อีก หมุนเวียนต่อเนื่องเป็นวัฏจักรชีวิตของพืชดอก พืชโดยทั่วไปแบ่งออกเป็นสองประเภท ได้แก่ พืชไม่มีดอก และพืชดอก ซึ่งดอกเป็นส่วนประกอบที่สำคัญในการสืบพันธุ์ของพืช เมื่อพืชเจริญเติบโตขึ้นมีดอก ซึ่งดอกถือเป็นส่วนประกอบที่สำคัญในการสืบพันธุ์ของพืช เมื่อดอกมีการสืบพันธุ์แล้ว จะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นผล ภายในผลมีเมล็ดที่มีรูปร่าง ลักษณะ สี จำนวนแตกต่างกันไปตามชนิดของพืช เมล็ดเป็นส่วนสำคัญของการแพร่พันธุ์พืช ต้นอ่อนจะงอกจากเมล็ด แล้วเริ่มแทงรากอ่อนออกจากเมล็ด เป็นลำดับแรก จากนั้นจึงงอกส่วนลำต้นและใบ พืชเจริญเติบโตเต็มวัย โดยรากพืชหยั่งลึกค้ำจุน ลำต้นจะตั้งตรงและแข็งแรง ใบขยายขนาดใหญ่ขึ้น
สั่งนะคะ ให้นักเรียนทำกิจกรรมที่ 3.1 เรื่องวัฏจักรของพืช โดยให้นักเรียนเลือกพืชดอกที่นักเรียนสนใจมา 1 ชนิด แล้วศึกษาวัฏจักรของพืชดอกนั้นนะคะ ตั้งแต่เป็นเมล็ดจนงอกออกเป็นต้นอ่อน มีดอก มีผล จากนั้นให้นักเรียนเขียนเป็นแผนภาพวัฏจักรชีวิตของต้นนั้นๆ ที่นักเรียนสนใจนะคะ โดยทำลงไปในหนังสือหน้าที่ 57 และ 58 นะคะ ค่ะสำหรับหน้านี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างคำตอบนะคะในการเขียนแผนภาพวัฏจักรชีวิตของต้นถั่วนะคะ ที่คุณครูนำมาเป็นตัวอย่างก็คือ อันนี้จะเป็นต้นถั่วนะคะทีนี้นักเรียนจะเลือกเป็นต้นอะไรก็พืชดอกอะไรก็แล้วแต่นักเรียนในส่วนตรงนี้นะคะค่ะ